เอากระสิบ นะคะเพื่อนๆเนี่ยพี่ราตรีก็ ย่างกุ้ง อันนี้กุ้งแม่น้ำนะคะ ตัวใหญ่ๆ ว่าจะก่อไฟก็ ไม่ไม่มีเวลาค่ะ ตัวใหญ่อยู่นะคะ กุ้งกุ้งแม่น้ำอันนี้ครึ่งกิโลได้จักโตหกโต กุ้งแม่น้ำพี่ราตรีก็มามาล้างล้างน้ำเกลือก่อนนะคะหนึ่งน้ำแล้วก็มาล้าง น้ำส้มสายชู จะทำให้เนื้อมันแน่นแล้วก็ ไม่คาว แต่พี่ราตรีจะย่างอีกหน่อยนึงจะเอาไปให้นายฝรั่ง เอาเบิดปากเหรอ จับบ่ นี่ค่ะสุกแล้วนะคะสุกแล้วนะคะเอาพูดภาษาไทยดีกว่า แล้วก็ง่ายๆค่ะ พี่ราตรีก็จะเป็นคนมักง่ายไม่ไม่ก่อไฟนะคะแล้วก็เปิดแก๊สแล้วก็เหยาะน้ำมันไปนิดนึงค่ะ ก็จะจะเป็นคน สินสินหน่อยนะคะนี่ค่ะกุ้ง ตัวใหญ่นะคะ เอ่อพี่ราตรีซื้อเนี่ยกิโลละ กิโลละเท่าไหร่นะซื้อมาน่ะ สี่ร้อยสี่ร้อยยี่สิบนะคะ ก็เอามาล้างพี่ราตรีก็จะตัด ตัดหัว แล้วก็ผ่า ผ่าผ่านี่ออกค่ะ ให้มันซึมเข้าเข้าน้ำ น้ำจิ้มนะเพราะตัวนี้ไม่ได้เอา เอากามออกนี่เป็นกุ้งก้ามกรามกุ้งแม่น้ำนะคะ เลยก็ก็จะเอาไปให้นายฝรั่ง นี่ค่ะ สองร้อยยี่สิบอันนี้กิโลละสี่ร้อยสี่สิบพี่ราตรีซื้อน่ากินอยู่นะคะเนี่ยเห็นไหมไข่ไข่เขาก็แอบจะผ่าออก ไข่ไข่เขาก็จะ เนี่ยค่ะน่ากินมากค่ะ คือคือวิถีคนกรุงเทพนะเอาเอาง่ายๆไปก่อนนะคะทำแบบนี้ก็ได้ค่ะไม่ต้องไป ก่อไฟดังไฟบาร์บีคิวอะไรมากมายนี่น่ากินมากเดี๋ยวพี่ราตรีจะไป ให้นายฝรั่งกินโชว์กับน้ำจิ้มซีฟู้ดร้อนๆนะคะ เห็นไหม ก็จะเป็น ชอบสวยชอบงามก็ประมาณนี้เนาะ ชอบสวยชอบงาม ยืน เอาเบิดปากเหรอ จับบ่ อันกินด้าน หากินตาหางบัดนี้เดี๋ยวแกน้ำกับบ่ท่าน แซ่บบ่อีหล่ะ เดี๋ยวแกน้ำกับบ่ท่านอันนี้ซื่อสิเป็นของพอแล้วนะ เอากะสิ
อันนี้ให้พ่อแม่นะ อันนี้ให้พ่อแม่นะ
แซ่บ นั่งลงนั่งลง นั่งลงเอาซ่อนอยิ่ใส่ซ่อน
Thank you for watching my video.
ขอบคุณค่ะ